ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภาพยนตร์นามว่า Interstellar ทะยานดาวกู้โลกนั้นได้ฉายในโรงภาพยนตร์ และในอีกหนึ่งปีต่อมาภาพยนตร์ดังกล่าวก็ได้รับรางวัลออสการ์สาขาเทคนิคพิเศษยอดเยี่ยม ซึ่งถ้าผมเป็นคนมอบรางวัล ผมก็คงให้รางวัลในสาขาเดียวกัน เพราะ ซี จี หรือเทคนิคพิเศษคอมพิวเตอร์กราฟิกของภาพยนตร์เรื่องนี้นั้นยิ่งใหญ่จริงๆ เช่น การจำลองหลุมดำที่ทำออกมาได้สมจริงและเสมือนจริงมากที่สุด แต่เสมือนจริงอย่างไรในเมื่อตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าหลุมดำหน้าตาเป็นอย่างไร แต่ในวันที่ สิบ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลาประมาณ สองทุ่มแปดนาทีตามเวลาของประเทศไทย เราได้รู้แล้วว่าหลุมดำหน้าตาเป็นอย่างไร หน้าตาของหลุมดำถูกเปิดเผยออกมาในรูปแบบของภาพนิ่ง ซึ่งทำให้ภาพหลุมดำจาก ห้า ปีก่อนในภาพยนตร์ Interstellar นั้นเหมือนจริงเข้าไปใหญ่ นักวิทยาศาสตร์นั้นถ่ายรูปภาพนี้ออกมาได้อย่างไร เราจะมาเปิดเผยทุกๆอย่างที่เรารู้เกี่ยวกับภาพหลุมดำ M eighty-seven สวัสดีครับทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Andromeda วันนี้อยู่กับผมดูเอล ผู้บรรยาย ในวันที่ สิบ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง The National Science Foundation หรือมูลนิธิวิทยาศาสตร์แห่งชาติสหรัฐอเมริกา ก็แถลงข่าวตอนเช้าประมาณ แปดโมงแปดนาที ถ้าอิงตามเวลาของอเมริกา ซึ่งมีนักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกออกมาเผยแพร่ภาพหลุมดำครั้งแรกในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ โดยภาพถูกจับโดยใช้กล้องโทรทัศน์ Event Horizon ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างประเทศที่สร้างขึ้นเพื่อแสดงหลุมดำ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องว่านักวิทยาศาสตร์ถ่ายรูปหลุมดำนี้ยังไงนั้น บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าหลุมดำเนี่ยคืออะไร คือไม่รู้จริงๆนะครับ ดังนั้นเราจะมาทำความรู้จักกับมันอย่างรวดเร็ว หลุมดำนั้นเนี่ยเป็นดาวที่ยุบตัวครับผม หรือว่าดาวที่ตายนั่นแหละนะฮะ ที่มีแรงโน้มถ่วงมหาศาล ขนาดที่แสงเนี่ยก็ไม่สามารถหนีได้ ตามที่องค์กรนาซาระบุนะครับ ไม่มีแสงใดๆที่จะสามารถหลุดลอดออกมาจากหลุมดำได้ ผู้คนจึงไม่เห็นหลุมดำ ซึ่งเป็นสาเหตุที่นักวิทยาศาสตร์ใช้เครื่องมือพิเศษ เช่นกล้องโทรทัศน์เพื่อตรวจจับพวกมัน มูลนิธิวิทยาศาสตร์แห่งชาติสหรัฐอเมริกา กล่าวว่ามีหลุมดำสี่ประเภทนะครับ นั่นก็คือหลุมดำตั้งแต่หลุมดำเล็กๆเลยอะหลุมดำเล็กๆ แรกๆเลยนะครับ ที่โผล่ออกมาหลังจากบิ๊กแบง จนถึงหลุมดำมวลมหาศาล เช่นในภาพที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งมีความสำคัญมากกว่าดวงอาทิตย์ของเรา เพราะมันคือตัวดึงดูดสสารทุกอย่างให้โคจรรอบๆมัน เป็นเหตุที่ทำให้เกิดกาแล็กซี่ ทีนี้นะครับผมหลุมดำเนี่ยถูกค้นพบครั้งแรกตอนไหน เราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันมีหลุมดำนะฮะ เราต้องขอบคุณนักฟิสิกส์คนนี้นะครับผมที่เรารู้จักชื่อกันดีเนาะ คนไทยน่าจะรู้จักกันหมดนะครับ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นะฮะ เขาเป็นคนที่ทำนายนะครับว่ามีสิ่งที่เรียกว่าหลุมดำเป็นคนแรกนะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทฤษฎีสัมพัทธภาพของเขาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ตามรายงานของภาควิชาดาราศาสตร์ที่ Cornell University หรือว่ามหาวิทยาลัยคอร์เนลนั่นแหละ นักฟิสิกส์ที่ชื่อว่าจอห์นวีลเลอร์นะครับ เป็นคนแรกที่ใช้คำว่าหลุมดำในปีคศหนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยหลุมดำจะถูกเรียกว่าดาวทมิฬ ดาวมืดอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ดาวแช่แข็ง ทีนี้เนี่ยเราอาจจะสงสัยว่านักวิทยาศาสตร์เรียนรู้กับหลุมดำได้อย่างไรในเมื่อเรามองมันไม่เห็น เราดูได้ยังไงว่ามันอยู่ไหน นาซากล่าวว่าเนื่องจากนักวิจัยไม่สามารถเห็นหลุมดำได้ พวกเขาจึงใช้เครื่องมือนะครับเพื่อศึกษาว่าแรงโน้มถ่วงที่แข็งแกร่งมีผลต่อดาวและก๊าซที่อยู่ใกล้เคียงอย่างไร เพราะแสงพลังงานสูงจะถูกสร้างขึ้นเมื่อหลุมดำและดาวอยู่ติดกัน โดยนักวิทยาศาสตร์สามารถดูได้โดยใช้ดาวเทียมแล้วก็กล้องโทรทัศน์ ทีนี้เนี่ยครับเมื่อเราทำความรู้จักแล้วก็แนะนำตัวกันเรียบร้อย <laughs> นะครับ เราจะมาเข้าเรื่องที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยจับภาพหลุมดำได้อย่างไรเลยดีกว่า นักวิจัยเนี่ยนั้นใช้กล้องโทรทัศน์ Event Horizon นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มกล้องโทรทัศน์ แปด ดวงนะฮะใน ห้า ทวีปแตกต่างกัน ดังรูปที่ขึ้นอยู่ในตอนนี้ ออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อมองดูหลุมดำ M แปดสิบเจ็ด ที่อยู่ในกลุ่มดาวหญิงสาว ไม่ใช่หลุมดำที่อยู่ใจกลางกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราสำหรับใครที่เข้าใจผิดเนาะ โดยใช้วิธีการเชื่อมโยงกล้องโทรทัศน์เข้าด้วยกันครับผม เพื่อสร้างกล้องโทรทัศน์เสมือนขนาดของโลก
Wow!
ดังนั้นทำไมมันดูไม่ชัดครับผม ทำไมมันเบลออย่างนี้ เทคโนโลยีเราไปไกลแล้วนี่ สี่จี เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ สี่เค เลยนะ ทำไมมันเบลออย่างนี้ครับผม เอเวอรี่ โบรเดริก นะครับผม ศาสตราจารย์ดาราศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยวอเตอร์ลูในออนแทรีโอ แคนาดา นะครับ กล่าวว่าเป็นเพราะกล้องโทรทัศน์ที่ใช้ถึงระดับความละเอียดพื้นฐานที่จำกัดครับผม เอ็น เอส เอฟ นะฮะ กล่าวว่าเนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่รุนแรงของหลุมดำ คุณไม่สามารถจับภาพของหลุมดำที่เกิดขึ้นจริงได้ ไม่งั้นจะไม่เห็นอะไรเลยครับผม แต่เราจะสามารถจับภาพแสงที่อยู่ใกล้กับจุดที่ไม่กลับมา หรือจุดที่กำลังจะโดนดูดของหลุมดำ เราจะเรียกโซนนี้ว่าขอบฟ้าเหตุการณ์ครับผม เรามาเจาะเรื่องขอบฟ้าเหตุการณ์นิดนึงนะครับ ตรงที่เป็นคล้ายๆวงแหวนเนี่ยที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คือขอบฟ้าเหตุการณ์ครับผม ขอบฟ้าเหตุการณ์เป็นโซนที่เมื่อวัตถุที่เข้าใกล้เนี่ยจะไม่กลับมาเพราะหนีไม่สามารถหนีจากแรงโน้มถ่วงได้นะครับ ก็คือหายไปตลอดกาลเลย วัตถุที่ผ่านเข้าไปในขอบฟ้าเหตุการณ์เนี่ยถูกคิดว่าจะต้องผ่านกระบวนการ spaghettification กระบวนการที่สตีเฟนฮอว์กิงอธิบายเป็นครั้งแรก โดยกล่าวว่าพวกมันจะถูกยืดจนกลายเป็นเส้นสปาเกตตี้ เพราะฉะนั้นใครที่อยากเดินทางผ่านหลุมดำเหมือนเรื่อง Interstellar ก็จะต้องถูกยืดก่อนนะครับ นี่คือโลกของความเป็นจริง ส่วนรูตรงกลางล่ะครับคืออะไร หลุมดำสินะ คุณคิดถูกครับผม เพราะไฮโนฟอกนะครับศาสตราจารย์ดาราศาสตร์วิทยุและฟิสิกส์โหราศาสตร์ที่รัฐโบยูนิเวอร์ซิตี้ในนิสเมเกนและประธานสภาวิทยาศาสตร์ Event Horizon Telescope กล่าวว่าภาพดังกล่าวนะครับ แสดงให้เห็นถึงภาพเงาของหลุมดำใช่ครับผมมันคือเงาของหลุมดำครับผมเพราะการเล็งหาตัวหลุมดำมันยากมาก คือคนครับหลุมดำไม่มีแสงนะฮะเพราะฉะนั้นการหายากมากนะครับผมนักวิทยาศาสตร์เนี่ยจึงถ่ายเงาของมันมาแทนนะครับ กลับเข้าเรื่องนะครับผมภาพดังกล่าวเนี่ยแสดงให้เห็นถึงภาพของเงาหลุมดำต่อแสงที่ล้อมรอบของขอบฟ้าเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับที่ถูกดึงเข้าสู่หลุมดำครับ ทีนี้หลุมดำ M แปดสิบเจ็ด นี้ใหญ่ขนาดไหนนะครับ หลุมดำตัวนี้นะฮะ อยู่ห่างจากเราไปประมาณ ห้าสิบห้า ล้านปีแสงครับผม และมันกว้างประมาณ หนึ่งร้อยพันล้านกิโลเมตรครับผม คือห่างจากเรามากถึง ห้าสิบห้า ล้านปีแสง แต่เรายังสามารถมองเห็นมันได้นะครับ คือใหญ่กว่าระบบสุริยะของเราทั้งหมดนะฮะ แล้วก็มีมวลถึง หกจุดห้า พันล้านเท่าของมวลดวงอาทิตย์ของเราครับ ทุกคนครับวันนี้เรามาไกลมากในวงการดาราศาสตร์ เราได้ถ่ายรูปสิ่งที่ขึ้นชื่อว่าลึกลับที่สุดในเอกภพเลยก็ว่าได้ เพราะในอดีตเนี่ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหลุมดำคืออะไร เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีตัวตนหรือเปล่า วันนี้เรามีรูปถ่ายของมันแล้วครับผม และในอนาคตวงการดาราศาสตร์เนี่ยคงจะมีอะไรน่าสนใจมาประกาศให้เราตะลึงอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าเราจะไปหาดูสดๆได้ที่ไหนนะสิ ผมดูเอลนะครับ ขอประกาศว่าทางเรานะฮะ Channel Andromeda เนี่ยจะมีการถ่ายทอดสดงานประกาศเรื่องดาราศาสตร์นะครับ ที่น่าตกใจนะฮะทุกๆเรื่องในปีนี้นะฮะผมอย่างเช่นแบบ SpaceX ยิงยานอะไรอย่างเงี้ยฮะ อย่างเช่นอ่าอย่างเช่นเรื่องหลุมดำนะครับที่ผมเพิ่งถ่ายทอดสดไปนะครับผม ดังนั้นเนี่ยหากใครมีคำถามเกี่ยวกับดาราศาสตร์ หรือว่าใครอยากคุยกับผมเรื่องอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าจะดูงานประกาศเฉยๆแล้วปิดเสียงผมไปก็ได้ครับ นะมาร่วมลุ้นร่วมตะลึงไปด้วยกันกับผมดูเอลได้นะครับ จะมีประกาศตลอดเวลาสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย